อืม น่าคิดมากครับ แล้วหันมามองฝั่งรัสเซียเองบ้าง การโดนเอ่อโจมตีที่หัวใจทางเศรษฐกิจแบบนี้ จะส่งผลกระทบต่อพวกเขาอย่างไรบ้างครับ โดนเต็มๆแบบนี้
แน่นอนค่ะว่ากระทบหนักแน่นอนรายได้จากการส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเนี่ยคิดเป็นประมาณหนึ่งในสี่ของงบประมาณรัฐบาลรัสเซียเลยนะคะ การคว่ำบาตร Rosneft ที่เป็นรัฐวิสาหกิจใหญ่กับ Lukoil ที่เป็นเอกชนที่ทรงอิทธิพลที่สุด ก็เท่ากับการโจมตีเข้าที่จุดยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจโดยตรงเลย ทั้งสองบริษัทนี้ก็จะเจอปัญหาอย่างมากเลยค่ะ ในการระดมทุนในตลาดต่างประเทศ การเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะจากตะวันตก แล้วก็การทำธุรกิจกับคู่ค้าต่างชาติ ที่เขาก็กลัวจะโดนลูกหลงจากมาตรการทุติยภูมิไปด้วย แต่อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะคะ รัสเซียเนี่ยเขามีประวัติในการรับมือแล้วก็ปรับตัวกับมาตรการคว่ำบาตรมานานแล้ว เขามีกลยุทธ์ที่พัฒนามาเรื่อยๆเลย ทั้งการใช้กองเรือเงาที่ซับซ้อนขึ้น การผลักดันการค้าโดยใช้เงินสกุลอื่นที่ไม่ใช่ดอลลาร์ อย่างเช่นรูเบิล หยวน หรือรูปี แล้วก็การเปลี่ยนทิศทางการส่งออกครั้งใหญ่ไปเอเชีย โดยเฉพาะจีนกับอินเดีย ซึ่งกลายเป็นผู้ซื้อรายสำคัญที่สุดไปแล้วค่ะ
การพยายามปรับตัวแบบนี้มันมีด้านกลับด้วยไหมครับ เหมือนเป็นดาบสองคมหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือสถานการณ์ที่แบบว่าย้อนแย้งมากๆ คือยิ่งรัสเซียพยายามหาทางคางเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรจากตะวันตกมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้ตัวเองต้องไปพึ่งพาคู่ค้าหลักแค่ไม่กี่รายมากขึ้นเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือจีนค่ะในระยะยาว สิ่งนี้อาจจะทำให้รัสเซียค่อยๆสูญเสียอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจไปเรื่อยๆ แล้วก็ตกอยู่ในสถานะคล้ายๆกับเป็นหุ้นส่วนรองของจีนเร็วขึ้น
โอ้โห
ผลกระทบระยะยาวมันก็เลยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องรายได้ที่ลดลงนะคะ แต่อาจจะเป็นการค่อยๆสูญเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจไปด้วย ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่รัสเซียเองก็กังวลอยู่ลึกๆค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ นั่นก็หมายความว่าสมรภูมิที่แท้จริง หรือจุดชี้ขาดของผลกระทบจากมาตรการเนี้ยมันอยู่ที่การตัดสินใจของอินเดียกับจีนแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ สองประเทศนี้คือตัวตัดสินเกมเลยก็ว่าได้